สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ห้องของทางปิยนัทที่ร่วมกับทาง T.E.K Marketing นะครับนำเสนอลำโพง HYPHN Monitor Audio HYPHN
ครับ สวัสดีพี่อุ้มครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
ครับผมสวัสดีครับ อันนี้ผมอยู่กับคุณชัยวัฒน์วันนั้นที่เราไลฟ์กันนะ
ครับ
เราไม่มีของจริงมาให้ดูนะวันเนี้ยเรามีของจริงมาให้ดูที่เราบอกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
HYPHN นะครับแล้วเติมด้วย Stack เป็นยังไงอ่ะคุณชัยวัฒน์เริ่มเลยครับ
ใช่ครับ นะฮะอันนี้ก็คือ Monitor Audio HYPHN ที่เราคุยกันมานั้นพี่นะครับนี่ก็คือลำโพงรุ่นท็อปนะฮะที่ทาง
ครับใช่ครับ ครับ
Monitor Audio เนี่ยเขาเพิ่งจะทำมาใหม่
อืม
นะครับ เพิ่งจะออกมาได้ประมาณสัก 3-4 เดือนนี้เองนะครับถือว่าแบบใหม่มากนะครับแล้วก็ถือว่าเป็น
ครับ ฮะ
product ที่ Monitor เนี่ยยังไม่เคยทำ range ราคานี้มาก่อนพี่นะครับ
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 5-60 ปีของบริษัทเขาเลย ที่
อืม
ทำลำโพงตัวนี้ขึ้นมาก็ใส่เต็มทุกเทคโนโลยีที่เขามีนะครับ
ครับผม
แล้วเราก็เสริมด้วย Rel No 31 Stack ที่อยู่ด้านข้างนะครับข้างละ 3 ลูกนะฮะ
อืม ครับ
ตัวนี้ sub ตัวนี้วันนี้เปิดให้ลูกค้าฟังทั้งวันเลย
อืม
นะครับ หลายท่านก็มาก็อยากจะทราบ
ครับ
หลักๆเลยครับ มาฟังเลยว่า Sound Stage ฮะ
ครับ
ระหว่างการที่มีกับไม่มี Rel Stack เนี่ยนะครับพอมี Rel Stack ปุ๊บเนี่ย Sound Stage มันกว้างเต็มห้องพี่
อ๋อ ครับอืม
แต่ถ้าไม่มีปุ๊บมันอาจจะยังไม่กว้างเท่าที่ควร อันนี้ผมว่าหลาย
ครับ
ๆ ท่านที่มางานก็อาจจะลองเข้ามาแวะเวียนฟังกันประสบการณ์นี้ดู
ก็คืออยากให้มาสัมผัสกับ อะไรนะ ด้วยหูตัวเอง
ด้วยหูตัวเองเพราะว่าหลายท่านก็สงสัยฮะเอ๊ใส่
ด้วยหูตัวเอง ครับ
sub แล้วมันจะเบสเยอะไหมล้นหรือเปล่า
ใช่ใช่
มันจะฟังกันได้เหรอ
ครับ อืม
มันมีคำถามเยอะเกี่ยวกับตัว Rel Stack ครับพี่อุ้ม
ใช่ ซึ่งเรามาฟังตรงนี้แล้วก็พูดคุยตรงนี้
ใช่
เราจะได้
ง่ายที่สุดเพราะว่า
หาย หายข้อข้องใจ
Rel Stack เนี่ย อย่างวันนี้ก็ได้คุยกับหลายท่านนะครับเขาก็บอกถึงว่ามันก็ซับวูเฟอร์
ครับครับ อืม
แต่ว่าทำไม เอ๊ะทำไมเติมแล้วเสียงกลางเพราะทำไมกีตาร์มันทอดประกายดี
อืม อ่า
ทำไมมันรูปวงมันกว้างโดยเฉพาะห้องนี้ผมจะเปิดพวกเพลงที่เป็นพวก
ครับ
Live Recording เยอะหน่อย
อ๋อ โอเคอืม
นะครับเพราะว่า พวกแสดงสดบนเวทีมันจะเห็น
อืม
Sound Stage ค่อนข้างสวย
พวกนี้ชัดใช่ครับผมอืม
นะครับหลับตาฟังนี่บางทีแบบเหมือนกับหูแบบ sound stage ใหญ่ๆอย่างนี้เลย
เข้ามา นี่เป็นโอกาสดีนะครับ เพราะปกติเนี่ย การที่จะ โอเค เราอาจจะได้ฟังตัว Monitor Audio เอ้ย
ครับ
Monitor Audio HYPHN
ครับ
นะครับ กับIL Real
ครับ
Stack กับ System อื่นแต่งานนี้น่าจะเป็นครั้งแรกครับ
ฮะ ครับ
ที่จะได้ฟังแบบ matching กันจริงๆนะฮะ
matching กันแล้วก็ใช้ amp ของ Classe นะครับ
ครับผมนะ
ซึ่งเป็นรุ่
ตัวนี้มาใหม่เลยป่ะครับ
นท็อปเหมือนกันนะครับ รุ่นล่าสุดนะฮะ
อ๋อ รุ่นล่าสุดครับผมฮะ
Delta Mono กับ Delta Preamp
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ที่สุดของเขาเหมือนกัน
ครับผมนะฮะ
นะครับเสียงก็ออกมาแบบ ผมว่าฟังได้ทุกแนวนะครับห้องนี้ฟังได้ทุกแนวเพลงเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ต้นทางเราก็ใช้เป็น HIFI Rose ครับ
โรสอ่าฮะ ครับ
RS130 ตัวนี้ก็เพิ่งเปิดตัวที่มิวนิกไม่นานนี้เองนะครับเป็น
ครับ
Transport
อืม
นะฮะเพราะว่าหลายท่านเขาบอกว่าเขามี DAC ดีๆอ่ะอย่างบางท่านเขาเล่น
อ่าใช่ใช่
DAC อย่าง MSB Reference อยู่ที่บ้านอยู่แล้วอ่ะ
ครับครับ อือฮึ
จะ ซื้อ HIFI Rose แต่ไม่มี Transport เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะใช้ได้ไม่เต็มที่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ all in one อะไรประมาณนั้นใช่ไหมอันนี้
ใช่หรือว่าเป็น player ไปเลยเขาก็เลยทำเป็น
ใช่
Transport ขึ้นมาเพื่อที่จะจับ
อืม
matching กับ
ครับ
ท่านที่มี DAC ดีๆอยู่แล้วครับนะฮะอย่างนี้เป็นต้นเราก็ใช้กับตัว
อืมอืม ครับ
MSB Reference DAC นะครับแล้วก็
อ่า เหม็นมี turn ด้วย
turn ตัวนี้ MoFi Fender ตัวนี้เหลือไม่เยอะครับพี่อุ้ม
อ๋อครับผม
นะครับเขาผลิตมาแค่
พวก limited edition
999 ตัว
อ๋อครับผมฮะฮะ
นะฮะ ก็คือเป็นการ collaboration ระหว่างMoFi กับ Fender
Fender ครับ
นะครับซึ่งตัวนี้ตัวแท่นที่เราเห็นเนี่ยเป็นแท่นที่เขาใช้ทำกีตาร์ Fender จริงๆนะเป็นไม้ตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะเพราะว่าเขาให้โรงงาน
อืมอ๋อเหรออ๋อเหรอครับ
Fender ทำแท่น
ทำ ทำแท่นมาให้อ๋อครับผม
นะฮะก็คือเป็นตัวเดียวกับที่ทำพวกกีตาร์ Fender หรือว่า กีตาร์เบส P bass เนี่ย
อ่า
นะครับสีทุกอย่างเนี่ยทำจากโรงงาน
ฮะฮะ
Fender หมดเลย
ใช่ใช่อันนี้
นะครับ
พี่อู๋นี่เขาเรียกสีแล้วนะแบบเนี้ย
Sunburst
เออ Sunburst Sunburst ใช่ครับอืม
Sunburst Sunburst นะครับ Three Color Sunburst ก็เป็นสีของไอตัว
ครับอืม
P bass เขา
ครับอืม
นะฮะแล้วไม้ตัวนี้เนี่ยเป็นไม้ มันไม้ที่ไม้ ash ที่เขาเรียกว่าโตในบึงพี่ ซึ่งปัจจุบันหาไม่ได้นะฮะมันจะใช้ในการทำไอตัวกีตาร์
อืม ครับครับ
Fender เนี่ยรุ่นแรกๆเลยนะ
รุ่นอ๋อโอ้
แล้วเขามีปริมาณไม้อยู่แค่ประมาณสัก1,000 ชิ้นเท่านั้นเองก็ทำได้แค่1,000
ครับอืม
เครื่องฮะ
อ๋อถือว่าเป็น limited edition อ่ะราคาเท่าไหร่ครับคุณชัยวัฒน์
ตัวนี้อยู่ประมาณแสนกลางๆครับพี่อุ้ม
อืมครับผมฮะน่าสนใจ
นะฮะซึ่งตอนนี้ผมว่า เหลือก็หลักอาจจะหลักหน่วยแล้วฮะในเมืองไทย
ครับผมฮะฮะ
นะครับ
ได้
นะฮะ
นะ
ซึ่งเราก็มีการเปิดสลับกันระหว่างเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วยกับตัว
กับ สตรีมมิ่ง
สตรีมมิ่งด้วยนะครับ
นะครับผมแล้วก็อื่นๆพวกนี้ก็เอามาให้เห็นว่าตอนนี้ Monitor Audio ก็มาครบลาย
มี line up ไหนแล้วก็สุดท้ายก็มี
ครับผม
Vicoustic ครับนะฮะแล้วก็เส้นสายต่างๆ
Vicoustic ครับผม
ก็มีผสมผสานกันฮะ
ครับ
Sensati บ้างนะฮะอย่างเงี้ยสายลำโพง
อืม
Sensati X ตัวท็อปเลยนะฮะสายสัญญาณสายไฟก็ของ
ครับ
Audio Quest บ้างผสมผสานกันไปให้มันแบบเป็นการปรุงให้มันลงตัวฮะ
ครับ นะครับผมที่ห้อง Apartment 1นะครับชั้น 9 นะครับโรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park ในงาน BAV High End Show
ครับ
2023 ครั้งที่ 2 นะมา คือโฆษณายังไงก็ไม่ได้ดีเท่ากับมาได้ยินด้วยหูตัวเอง
อืมใช่ครับพี่
เข้าชมงานฟรีนะครับมาตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มเลยนะครับ
ครับ
ที่จอดรถสะดวกสบายมากมาย หรือจะมา BTS ลงสถานีพร้อมพงษ์นะแล้วก็เดินลัดสวนเบญจกิติเข้ามาก็ถึงโรงแรมได้นะครับ
ได้ครับ
ทางปิยนัทกับ T.E.K Marketing พร้อมที่จะต้อนรับแล้วก็ตอบทุกคำถามนะฮะที่สงสัยไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะเรื่องของ
ใช่ครับ
Subwoofer Stack เนี่ย
ครับ
คนจะสงสัยกันมากว่าใส่แล้วมันส่งผลยังไง
นะฮะ
มันไม่ล้นไปหรือมันอะไรไงเนี่ยมีคำตอบให้แล้วก็
ใช่ จำเป็นไหมทำไมต้อง 6 แล้วทำไม
ใช่จำเป็นไหม
คือห้องนี้เราฟังได้หมดพี่อุ้ม
ครับ
จะฟังแบบไม่มี sub จะฟังแค่2ตัวจะฟัง6ตัว
ฮะ
เราต่อให้ท่านฟังได้แบบทุกรูปแบบแล้ว
ใช่ หรือบางท่านที่มีลำโพงระดับ High End อ่ะ
ครับ
ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะ High End แล้วอ่ะมันจะต้องเพิ่มซับแล้วมันจะดียังไง
จะต้องมีหรือเปล่า ก็ต้องลองมาหาโอกาสมาเปิดประสบการณ์ฟังกันดูครับ10 ปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นครับพี่
ต้องมา หา ได้ครับผม โอเคครับเรายังมี
นะครับ
15 16 17 นี้ครับ 3 วันนะครับเรียนเชิญเลยนะครับอยากให้มาฟังกันเยอะๆเป็นประสบการณ์กับตัวเองนะฮะชอบเครื่องเสียงรักเครื่องเสียงรักดนตรีรักเสียงเพลงนะครับมาที่ BAV High End Show 2023 ครั้งที่ 2 ได้ขอบคุณคุณชัยวัฒน์ครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณพี่อุ้มครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับ